ไปต่อกันที่ทางสกมช.ครับได้มีการจัดกิจกรรมสัมมนาสร้างความรู้ความเข้าใจในนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เน้นวิธีป้องกันรับมือและลดความเสี่ยงไซเบอร์ในหน่วยงานติดตามกันครับ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ครับสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือว่าสกมช.ได้มีการจัดกิจกรรมการสัมมนาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 ครับมุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจในแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์อันนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยพลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติได้เป็นประธานและมีผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานในจังหวัดสงขลาเข้าร่วมกว่า 100 คนณโรงแรมเดอะพายจังหวัดสงขลาครับ พลอากาศตรีอมรชมเชยเปิดเผยว่า สำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติสกมช.ได้มีการจัดทำนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ระหว่างปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2570 เพื่อเป็นกรอบแนวทางการดำเนินการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของประเทศ ที่มีการมุ่งเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันรับมือและลดความเสี่ยงรวมถึงการตอบสนองต่อเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์ให้ระบบสามารถกลับคืนสู่สภาวะปกติอย่างทันท่วงทีครับ และทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในระดับบุคคลและองค์กรรวมถึงกระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานควบคุมการกำกับดูแลและหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ โดยภายในงานครับก็จะมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมายมาให้ความรู้ในหัวข้อต่างๆได้แก่ แนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันรับมือหรือว่าแก้ไขเมื่อหน่วยงานถูกโจมตีทางไซเบอร์ รวมทั้งรูปแบบข่าวและสถานการณ์ภัยคุกคามไซเบอร์ เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับภัยคุกคามไซเบอร์ และก็ยังมีกิจกรรมบทเรียนและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาอีกด้วยครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานที่มี การนำระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สารสนเทศ หรือว่าบางหน่วยงานขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ องค์กรที่เราคุ้นเคยคุ้นชื่อกันดี ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางการบริการทางการเงิน หน่วยงานทางการศึกษา หรือแม้แต่ห้างร้านสถานประกอบการที่มีข้อมูลนะครับที่เขาเรียกว่าในลักษณะของ Big Data การถูกคุกคามนะครับหรือว่าเรื่องของ ความไม่ปลอดภัยนะครับในเรื่องของฐานข้อมูล หรือว่าเอกสารต่างๆ ที่เป็นในรูปแบบสารสนเทศ หรือเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แต่ถ้าถูกคุกคามแล้วนะครับโดยเฉพาะในเรื่องความไม่ปลอดภัยเนี่ยนะครับก็ต้องมี การจัดการ นะครับเรื่องของความปลอดภัย การแก้ไขในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าข้อมูลที่หายไปของหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญครับ ดังนั้นนะครับก็ต้องมีการจัดกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของ นโยบายแผนปฏิบัติการนะครับว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับเพราะว่าเป็นวิธีการป้องกันวิธีการรับมือและการลดความเสี่ยงไซเบอร์ในหน่วยงานของท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ